มาครับเพื่อนๆครับกลับมาเจอกับช่องผมอีกแล้วนะครับช่องเป็นต่อเชียงใหม่นะครับมามอบความรู้เกี่ยวกับสายหลวงพ่อเกษมนะครับให้ทุกท่านได้ทราบอีกแล้วนะครับ เหรียญนี้คือเหรียญโชคดีนะครับเป็นเหรียญยอดนิยมนะครับอันดับหนึ่งของหลวงพ่อเกษมเขมโกที่เกี่ยวกับเป็นเหรียญโชคดีนะครับผมจะมาบอกตำหนินะครับเขาเรียกว่าบทบอกตำแหน่งจุดจ่ายเงินนะครับของเหรียญโชคดีนะครับผมจะดูอยู่แค่3จุดเท่านั้นนะครับแล้วก็จ่ายเงินนะครับแบบง่ายๆกระชับกระชับเพื่อนๆมาดูกันนะครับนี่คือเนื้อเงินนะครับเหรียญโชคดีนะครับจะสร้างทั้งหมดด้วยกันนะครับ3เนื้อนะครับเนื้อที่1คือเนื้อทองฝาบาทนะครับคือเนื้อสีทองนะครับเป็นทองฝาบาทจะออกเป็นกระไหลทองนะครับเนื้อที่2คือเนื้อเงินแบบนี้นะครับนี่นะครับ ส่วนเนื้อที่3คือเนื้อทองคำนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด3เนื้อนะครับและจำนวนการจัดสร้างนะครับเนื้อทองฝาบาทจัดสร้างด้วยกัน 3,000 เหรียญนะครับและเนื้อเงินแบบนี้นะครับ เนื้อเงินแบบนี้จัดสร้างด้วยกันทั้งหมด20เหรียญนะครับและเนื้อทองคำนะครับจัดสร้างด้วยกันทั้งหมด20เหรียญเช่นกันนะครับแต่พบเจอในวงการ นะครับเพียงแค่1เหรียญเท่านั้นนะครับณตอนนี้นะครับราคาก็บอกราคาให้ด้วยแล้วกันนะครับราคาเหรียญโชคดีเนื้อทองฝาบาทเล่นหากันประมาณณตอนนี้นะครับ 10,000 บวกบวกนะครับ 10,000 บวกบวกยิ่งสวยๆก็หมื่นกว่าเกือบ 20,000 ด้วยซ้ำนะครับ ส่วนเนื้อเงินนะครับราคาจะอยู่ที่นะครับ 30,000ไม่ใช่ 30,000 ขอประทานโทษครับ 300,000 บวกลบนะครับแล้วแต่ความสวยนะครับนี่คือราคาเนื้อเงินส่วนเนื้อทองคำราคาหลักล้านนะครับราคา7หลักนะครับแต่ณตอนนี้ไม่มีของนะครับ เรามาดูกันครับเพื่อนๆมา เรามาดูกันนะครับ เหรียญโชคดีผมจะดูนะครับเนื้อเงินนะครับผิวจะตึงอย่างนี้นะครับจะไม่มีรอยย่นนะครับนี่คือผิวตึงนะครับผิวเดิมนะครับเขาเรียกว่าผิวกระจกนะครับนี่ผมได้มาโหผมรักษาไว้ดีมากนะครับตรงนี้ยอมระเบิดกรอบมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับ นี่นะครับจุดที่1จุดจ่ายเงินของผมผมจะส่องตรงนี้ก่อนเลยนะครับถ้าหยิบเหรียญโชคดีขึ้นมา นี่ครับ เขาเรียกว่าเส้นผ่าตัวหน้านะครับ เดี๋ยวนะครับไฟมันสว่างไปหน่อยสักครู่หนึ่งนะฮะ นี่นะครับเส้นผ่าตัวหน้า ตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าเส้นผ่าตัวหน้านะครับ นี่ จะต้องชัดเจนครับ เส้นผ่าตัวหน้าอย่างนี้ต้องมีนะครับถ้ามีแบบนี้จ่ายเงินได้เลยครับเพื่อนๆนี่คือจุดจ่ายเงินนะครับของเหรียญโชคดีนะครับแต่ผมก็จะดูตำแหน่งที่2คือท้องหนูและตาหนู นี่ครับ ดูท้องหนูและตาหนู ท้องหนูจะต้องเป็นขนแบบนี้นะครับเป็นขนแหลมๆคมๆแบบนี้นะครับและตาหนูจะต้องเป็นเม็ดนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งของเก๊จะไม่ใช่แบบนี้นะครับจะไม่คมชัดแบบนี้ระวังของเก๊ไว้ด้วยนะครับของเก๊ก็มีนะครับมีประมาณ 2-3 บล็อกนะครับแต่ทุกท่านดูจาก คลิปของผมเอาละกันนะครับแล้วเอาไปเปรียบเทียบจากของแท้นะครับจากของเก๊ด้วยนะครับมันจะดูง่ายสบายตานะครับพระแท้ผิวจะตึงแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ จุดที่3ผมจะดูตรงนี้ นี่ครับจะดูตรงดอกจัน ดอกจันจะต้องคมชัดนะครับนี่ ดอกจันจะต้องคมชัด นี่ครับ ดอกจันจะต้องคมชัดโอ้โหไฟสว่างเกินนะครับขอประทานโทษด้วย เดี๋ยวนะฮะดอกจันจะต้องคมชัด เห็นไหมฮะจะต้องคมชัดเป็นเม็ดแบบนี้นะครับ นี่ ดูแบบนี้ครับ ดูง่ายสบายตาครับเหรียญนี้นะครับเนื้อเงินผิวเดิมนะครับผิวกระจกเจ้าของเก็บพระดีมาก ความจริงผมก็ไม่อยากแกะนะครับแต่ผมแกะมาเพื่อ FC เลยนะครับ ให้ FC ได้ดูผมมีทั้งหมดอยู่2เหรียญนะครับ นี่สวยมากองค์นี้ยังหย่อนสวยไม่เท่าสวยไม่เท่าเหรียญนี้นะครับองค์นี้ยังหย่อนสวยนะครับ นี่ครับเหรียญโชคดีดูเหรียญนี้ครับ นี่ดูท้องหนู นี่ครับ ท้องหนูจะต้องเป็นขนแบบนี้ครับตาหนูจะต้องเป็นเม็ดแบบนี้ นี่ครับส่วนเส้นผ่าตัวนะนะครับต้องมีทุกเหรียญนะครับ อันนี้อยู่ในกรอบนะครับจะดูยากหน่อยเห็นไหมฮะจะมีเส้นผ่าตัวนะอยู่ตรงนี้ ขอโทษด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ครับเส้นผ่าตัวนะ จะต้องมีเส้นผ่าตัวนะครับ นี่ครับจะต้องมีเส้นผ่าตัวนะ ขอประทานโทษนะครับเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ครับ ง่ายๆครับจะต้องมีเส้นผ่าตัวนะตรงนี้ นี่นะครับเหรียญโชคดีนะครับผมได้มาบอกแล้วนะครับวิธีการดูง่ายมากๆเลยครับเพื่อนๆง่ายมากๆโอ้โหไฟสว่างมากนะครับไฟมี2ดวงนะยังไงฝากติดตามด้วยนะครับช่องเป็นต่อเชียงใหม่นะครับ ช่อง TikTok นะครับและช่อง YouTube นะครับเป็นต่อเชียงใหม่ FC นะครับและช่อง Facebook นะครับเป็นต่อเชียงใหม่ หรือถ้า search ไม่เจอพิมพ์ Google ได้เลยครับจะติดต่อผมได้ทุกช่องทางนะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับเพื่อนๆ